สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วสำหรับการรีวิวรถตู้เรามีรถตู้คันใหม่ ตัวนี้ก็จะเป็นคอมมูเตอร์หลังคาเตี้ยนะฮะปี สองพันเจ็ด นะฮะ เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดเจ็ด นะฮะบวก แอล พี จี นะฮะเป็นรถวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยนะฮะก็เบาะก็ทำแล้วหลังคาแต่งพอประมาณ ก็ดูรถกันได้ที่จังหวัดอุดรธานีนะฮะสำหรับท่านใดมองหารถตู้ไว้ใช้งานอยู่ก็โทรหากิ้งกาหาผมกันได้เลยนะฮะ ก็ราคาคันนี้ก็ ไม่แรงนะฮะ ราคาขายคันนี้อยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น
Okay. Okay.
ครับ
Yeah.
นะฮะก็แต่ง นะฮะเครื่องเสียงบ้างแล้วนะฮะใหม่รู้สึกจะวิ่งแสนหกนะฮะ ก็ดูรถกันที่อุดรธานีก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยสำหรับช่องรถตู้มือสองรถบ้านฝากขายนะฮะพบกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ